โอ้หลายพี่น้องหลาย เมียดีนะเนี่ย หลายจะเห็ด ชื่นใจมาเจอแบบนี้ก็สุดสุขใจสุดๆเลยค่ะ เสียอย่างเดียวสิเอาออกจากป่าได้จังไดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันมันหลายหลายก็เอาออกจากป่าบ่ได้ดิค่ะ เอาเห็ดย้ายไว้นะมันทางมาเรื่อยๆ เก็บแล้วก็ย้ายไว้ย้ายไว้เนาะค่ะคันเต็มตาก็เทใส่ถุงไว้เนาะค่ะ มาเสียวออกจากป่านี่ตีมองสิหนักอีแม่ เห็นสิว่าเอากระโลบมากนะคะพี่น้อง ว่าง่ายๆ พูดง่ายๆแบบไม่ปิดบัง ก็เอาทอเอาแห้งเอาออกไปได้ล่ะค่ะกันเอาหลายเกินไปกะ มือหนึ่งมือหนึ่งเก็บได้เต็มที่กะ บ่เกินสี่ถังดอกค่ะพี่น้อง บ่เกินสี่ตา สี่ตากับคำแล้วค่ะพี่น้อง มือหนึ่งนะคะ ถ้าได้สองตาก็ สองตาสามตาก็ถือว่าดีแล้วแต่ละมือแต่ละเวนนะคะ พุ่น เป็นทางอยู่พุ่นจ้า เป็นเส้นเป็นสายอยู่พุ่นเดี๋ยวจะมาเก็บเอาเนาะจ้า มาเจอกันจนได้แล้วเนาะ วนเวียนมาเจอกันแล้ว <coughs> เอาเก็บเอาเก็บเอาให้มันได้เต็มถัง ชั่วสิวนมาหากันได้ส่งอัน จี พี เอส หากันจนพอแห้งพี่น้อง บอกว่ามาพี่มาพี่มันจังหลายสะดอกว่า ไปไปไปเอามองเห็ด คันข่อยได้แน่ข่อยก็ออกจากป่าสะดิข่อยเพียดอกหนึ่งอะเอาเนี่ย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  เพีย เอาเก็บเอา ไปมันเนี่ย กระตาข่อยตั้งอยู่พูน กันเต็มตาก็กลับเลยเขาว่าสิ มันหลาย
นี่ ว่าที่เรียกว่าสิย่างวนมันนี่ล่ะ มันนี่ก็เลยโดดข้ามไปเบิ่งป่านั่นก็คือพ่อเห็ดก็เลยน้ำเห็ดไปน้ำก็เลยน้ำก็รอรอไป มาแล้วงามนะไปเบิ่งกันนะน้ำไปเรื่อยไปหยังบ่มี
พี่จ้าหลายค่ะ
เปิดเบิ่งหม่องเจ้าของปักหมุดว่าหม่องหลังเฮียนคนเอา มันสิมาฮอดปีอยู่ตัวนี้น่ะเนาะ
<laughs>
ปีขึ้นมา
เออ เก็บไว้ไว้
โอ้ย
ข่อยพอแล้วข่อยเอาอีกจักหน้อยข่อยก็พอแล้ว
ไอ้ผมเอาปูลงไป
เดี๋ยวข่อยสิแบกออกป่าบ่ไหว ข่อยเห็นมือวานนี่ข่อยรอดตาย
โอ้โหไกลอยู่เด้อนี่มันไกลเด้อ
ไกลตัว เก็บขึ้นเก็บขึ้นแล้วก็ ตัดขาจุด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 คือข่อย เก็บกองเก็บกองแล้วตัดขาตัดขา เบิ่งข่อยไปเก็บกองไว้ท่า คันแม่นคันแม่นทุมัดมาน้ำข่อยข่อยเล่าเบิดเลยเนี่ย ทุมัดซอยข่อยแบก ทุมัดเป็นคนแบกใส่กระเป๋าเป้
คือแต่ละมัน
นี่นี่มาเอานี่ข่อยเก็บกองให้เนี่ย
เอาคือป้าผมบ่เอา
บ่บ่มันสิเต็มตาแล้ว
ไปตรงนี้บ่บ่ไป บ่ถนัด
ฮะ เอา เก็บกองไว้ถักกัน ให้มันได้หลายๆ แต่มันชายมาน้ำข่อยเนี่ยข่อยเก็บ เอาเท่าใดก็เอาบ่พอดิ ข่อยเข็ดมือบ้านนี่ ข่อยเก็บตาย
มีเข้ามาน้ำแดงเห็ดไทยเนาะ
ฮะ
มีเข้ามัดมาน้ำไทยเนาะ
อือปีหน้าข่อยบังคับปีหน้าต้องเข้าป่าน้ำข่อยสะดอกว่า สิมาขี้ข้านบ่ได้ดิสะดอกว่า เอามาเอาเพีย
อ๋อเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานติป่าแล้วก็บ่เจอกัน
เสาร์อาทิตย์เด้
โอ้มื้อวันอาทิตย์เนาะบ่ได้
เออเสาร์อาทิตย์บ่ไปเฮ็ดงานดิ
ผมก็ว่า
เพราะว่านั่น
พักผ่อนเพิ่น
เพราะว่าอั่นเฮ็ดงานนำบ้านเพิ่นว่าเขาเพิ่นอั่นคนเพิ่นอยู่เฮียนเขาก็บ่ไปรบกวน
เอาพักผ่อนด้วยกันมันบ่เสาร์อาทิตย์
แม่นเพราะว่าเจ้าของบ้านอยู่เฮียนเพิ่นเขาก็ อย่างนั้นเพิ่นก็ทำความสะอาดบ้านไอ้แล้วก็ไปตัดไม้ตัดป่าอยู่ อืม ตักกองกองเสียอืม ล้างคราวเดียวก็ได้ตัวกุ้มเดียว อืม โอ้ปีนเขาเมียค่ะพี่น้อง จ้ะ ต่อปีนเขาขึ้นมาต่อเมีย มาเจอเห็ดแล้วค่ะ ก็เจอเห็ดกุ้มใหญ่อยู่ ก็สิได้พักผ่อนพอดีนั่งพักตัดขาเห็ดเนาะค่ะ โอ้ยคนดวงดี เอา มาตัดขาเอา มาตัดขาเพีย ได้ยางป้าอดอาหารจำนี่ก็สุดยอดแล้ว เจอเห็ดปวกพี่น้องจ๋า มามามา มาเอาไปกิน ของแซ่บขานี่สิหวานเจี๊ยบเลยดิเนี่ย ได้แล้วปีเนี่ย ได้เห็ดกินแล้วจ้าของแซ่บ เห็นบ่ กว่าสิให้เจ้ากินเป็นคนแรก ว่ามันสิเจ้าสิติดใจ น่าแล เห็ดตัวนี้นะคันเจ้าได้กินเจ้าติดใจ ดอกบานมันเอาไปไม่ได้เดี๋ยวมันแตก โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งจ้าเบิ่ง อันนี้สิเอาแตะขามันขามันสิหวานหวาน ผุนเต็มอยู่ ฮะ เจ้ามีถุงใส่ข่อยบ่เนี่ย
ติดถ่ายสวยงาม
อืม กำลังจะเอาเห็ดกลับบ้านจ้ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ เอาไว้สำนี้ก่อนเนาะจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะหมานหมานวันนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ได้กี่ลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลังค่ะทุกคนค่ะ ได้เห็ดดำด้วยค่ะวันนี้ค่ะ นู่น เจอกันคลิปหน้าค่ะมาถึงบ้านแล้ว